ค่ะว่าปี 2565 นี้ดวงคุณเด่นในเรื่องอะไร ไพ่จะมีให้คุณเลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 เลข 1 เลข 2 เลข 3 นะคะ เลือกเลขที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำทำนายกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณจะดวงเด่นเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องของ การสู้รบตบมือกับศัตรูนะคะ หรือเรื่องของ เหมือนคุณจะดูน่าเกรงขามอ่ะ เหมือนใครจะทำอะไรคุณนะคะ น่าจะแบบแพ้ภัยตัวเอง หรือแบบจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาหาเรื่องคุณอ่ะ คุณดูมีคนป้องกันหรือมีเกราะป้องกันนะคะ ประมาณนั้น ส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่2 คุณเด่นเรื่องอะไร เสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มากๆ จะมีคนเข้าหาคุณนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้คุณนะคะ แต่ด้วยความเสน่ห์แรงเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคัดกรองคนให้ดีๆนะคะ ส่วนคนเลือกไพ่กองที่3นะคะ คุณอาจจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเด่นในเรื่องการศึกษา เด่นในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เรื่องเรียนต่อ หรือเรื่องการทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณศึกษามาดีแล้วนะคะ เป็นช่วงของการที่แบบคิดอะไรก็จะจำได้สมองแบบปลอดโปร่งนะคะ บางคนอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ